หนึ่ง อย่าเอาความคิดของเราตัดสินใคร อย่ามั่นใจความคิดของคนอื่น สิ่งที่ผิดเราอย่าไปรื้อฟื้น อย่าทนฝืนถ้าเธอบอกเลิกลา สอง ไม่รู้แล้วถามนั่นแหละคนฉลาด ประมาทแล้วทำซ้ำคือคนโง่ เอะอะก็เอาแต่ชอบคุยโว คนโง่อวดฉลาดมีถมไป สาม ม้าดีต้องวิ่งไกล ใครดีต้องดีตอบ ชอบก็บอกว่าชอบ ถ้าไม่บอกแล้วใครจะตอบให้คุณรู้
สี่
เมื่อเส้นทางรักเราเริ่มร้าวแล้ว เหมือนดังแก้วที่แตกยากประสาน วันนี้เธอเปลี่ยนไปจากวันวาน ดูรำคาญไปหมดสลดใจ ฉันอยากบอกให้เธอรับรู้ว่า ยังรักหนารักเธอรักสุดใจ แต่วันนี้ดูเธอนั้นเปลี่ยนไป ไม่สนใจไม่ฟังใครไม่ใยดี